มหาลัยเลี้ยงวัวเองด้วย
ใช่แล้วเพราะว่าเรามหาลัยเราเด่นเรื่องแบบเกษตรปศุสัตว์ค่ะ
เดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันหน่อยว่านักเรียนมาสเปรย์อะไรกันบ้างนะคะ
ตั้ง tissue paper composting อะแบบว่ากระดาษที่เราใช้เช็ดหน้าอะไรในห้องน้ำจริงๆแล้วเราถ้าเราแยกจากพลาสติกเราจะสามารถเอาไปทำปุ๋ยได้
สวัสดีค่ะทุกคนโลค่าจาก SHARE STUDY เองนะคะ วันนี้พวกเราก็จะมาทัวร์มหาวิทยาลัย North Carolina State University กัน คำว่า State University เนี่ย ก็คือจะบ่งบอกถึงว่าเป็นของ State Funded University เหมือนของไทยก็มีทั้งมหาลัยรัฐกับเอกชนเนาะ ของที่นี่ก็จะมี State Funded University เหมือนกัน โดยที่จะมีสิทธิพิเศษสำหรับคนที่เป็น in-state resident เลยด้วยกัน ก็คืออย่างของ North Carolina State University เนี่ย ก็จะเหลือแค่ประมาณ เก้าพัน ดอลลาร์ต่อปี ถ้าเป็น in-state resident ส่วนถ้าสมมติว่าไม่ใช่ in-state resident ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ต่อปีเลย ที่เขามีส่วนลดเนี่ยหนึ่งในเหตุผลก็คือเพราะว่าเขาถือว่าใน in-state resident ก็ได้จ่าย in-state tax ไปแล้ว ก็เลยได้รับ discount ตรงนี้นะคะ และเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษเหมือนเดิมเช่นเคย แนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีค่ะ ขิงนะคะ ที เอส หกสิบสาม ค่ะ เพื่อนลุงข่าวเอ่อเรียนอยู่ Biological and Agricultural Engineering ของ N C State ค่ะ Senior
ขิงเป็นนักเรียนทุนเหมือนกันด้วยนะขิงเป็นทุนอะไรนะ
ทุนวิทยาศาสตร์กระทรวงวิทย์ค่ะ อว
อ่า และตอนนี้พวกเราก็กำลังอยู่หน้ารูปปั้นหมาป่ากันใช่ไหมนะ
ใช่แล้ว เป็นมาสคอตของที่นี่นะคะ เป็น Wolf เป็นมาสคอตหรือว่าเราจะเรียกเป็นแบบที่นี่เป็น Wolf Pack Family ก็ได้ สัญลักษณ์เป็นแบบนี้ค่ะ
แบบนี้เหรอ
Wolf
อุ้ยน่ารัก
Wolfie ใช่แล้ว
แล้วเราก็จะไปทัวร์กันต่อกันนะคะ
Free Expression Tunnel นะคะ เป็นที่ที่เอ่อมหาวิทยาลัยอนุญาตให้นักเรียนทุกผู้ทุกเหล่าสามารถมาสเปรย์อะไรก็ได้ ตรงนี้เอ่อค่ะ
เดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันหน่อยว่านักเรียนมาสเปรย์อะไรกันบ้างนะคะ
สุดยอดไหม
คือสุดยอดกราฟฟิตีมาก
จริง เขาไม่ว่าเลย ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่เขาจำกัดไว้
อันนี้อะไรเนี่ย Women's ไนน์วันไนน์ Rugby
อืม อะไรไม่รู้
คืออะไรอ่ะเป็น เป็นการบอกรักผู้หญิงในทีมรักบี้เหรอ เหมือนมีให้เบอร์ด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน บางทีก็จะมีคลับที่มาสเปรย์แบบโปรโมทคลับตัวเอง หรือว่าบางทีก็เป็นอะไรที่แบบ personal ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> บางทีเดินมาก็จะได้กลิ่นสีแบบสียังไม่แห้งอะไรแบบเนี้ย หรือแบบเดินมาแล้วเจอคนพ่นอยู่
มันก็ดูเป็นที่ที่ให้นักเรียนได้มาระบายได้มาแสดงความคิดเห็นเนาะอาจจะมีทั้งพูดเรื่องในชีวิตประจำวันอาจจะมีประกาศกิจกรรมของคลับ หรือว่าถ้านักเรียนต้องการมา advocate หรือว่าประท้วงเรื่องอะไรก็จะมาพ่นสีแถวนี้ได้เหมือนกัน โอ้มี debate controversial topics sometimes testing the line between free expression and inflammatory content.
อันนี้คือ Tally Market นะคะ เป็นคล้ายๆแบบซูเปอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ ของมหาลัย แล้วก็เป็นจุดที่ขาย Howling Cow Ice Cream หรือว่าเป็นแบรนด์ไอศครีมมหาลัยที่เกิดจากเอ่อใช้นมที่ มาจากฟาร์มของมหาลัยเองแบบเลี้ยงวัวเอง
มหาลัยเลี้ยงวัวเองด้วย
ใช่แล้วเพราะว่าเรามหาลัยเราเด่นเรื่องแบบเกษตรปศุสัตว์อะไรแบบเนี้ยก็จะมีฟาร์มอยู่ห่างไปประมาณ สามสิบ นาที อันนี้คือไอศกรีมที่แบบมหาลัยเป็นคนผลิตเอง
ไม่มีรถ Wolf Tracks ด้วยอันนี้คือเป็นแบบรถของมหาลัยนี้โดยเฉพาะเลยไหม
อันนี้ไม่เคยเห็นนะเนี่ย ใช่แล้ว อันนี้เป็นเอ่อ Chancellor Pick นะคะรสนี้ อันนี้ก็เป็นรสใหม่ออกมาใหม่ Toffee Toffee อันนี้เป็น Dean of College of เอ่อ Agricultural and Life Science เป็นคนคิดรสนี้
อันนี้รส Wolf Track กับ Toffee Toffee ซึ่งเป็น signature มหาลัยที่ขิงเพิ่งพูดเมื่อกี้
ว้าว
เดี๋ยวลองชิมกัน
ลุงข้าวโดนขายแล้ว
คือ Wolf Track มันก็มีความเป็นวานิลาผสมกับ peanut butter มีความแบบคล้าย cookie and cream แต่ไม่ใช่ cookie and cream ของขิงได้โคนมาฟรีด้วย
จริงๆ สั่งโคนแล้วเขาให้ถ้วยแบบฟรี จริงๆ คือแบบที่เนี้ยเอ่อ staff ส่วนใหญ่ของร้านอาหารคือเป็น student employee
โอ้คือเหมือนนักเรียนก็ทำพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารใช่ไหม
ใช่ มันจะมีตำแหน่งเปิดอยู่เรื่อยๆ แล้วก็สมัครไปทำมาทำงานได้ก็คือแบบเก็บตังค์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วพ่อรู้ไหมว่าที่นี่ถ้าทำพาร์ทไทม์ได้ชั่วโมงละเท่าไหร่
แล้วแต่ tier แต่เริ่มที่ประมาณ สิบ ดอลต่อชั่วโมง
อืม
ก็ไม่ได้เยอะมากแต่คือก็สามารถ up tier ได้นิดๆหน่อยๆ ไปเรื่อยๆ ก็อันนี้เราอาจจะกลับมาตอนที่หิมะเริ่มละลายแล้วนะคะ
พอเห็นซากหิมะอยู่แต่ว่าเมื่อสองวันที่แล้วคือหิมะตกหนักมากซึ่งไม่ใช่เรื่องที่พบเห็นได้บ่อยในนอร์ทแคโรไลนาเลย
ใช่แล้ว ก็มหาลัยก็เลย cancel class เนื่องจากที่นี่เขาไม่ได้ชินกับการมีหิมะเท่าไหร่ อันนี้คือการหิมะตกในรอบ สาม ปีของ Raleigh เพราะว่าพายุเข้า <laughs> เขาก็เลยแบบว่ายกเลิกคลาสปิดตึกอะไรกันนะคะที่แบบคนนิวยอร์กบอสตันก็คือจะชินกับหิมะมาก
เอาจริงต่อให้อยู่นิวยอร์กมา สาม ปีก็ยังไม่ชินกับหิมะอยู่ดี แต่อย่างน้อยคือมหาลัยหรือว่าตึกในนิวยอร์กหรือบอสตันน่ะเขาก็จะมีการเตรียม infrastructure เพื่อรองรับสภาพอากาศที่หนาวจัดได้อยู่ละแต่ว่าส่วนรัฐที่ปกติอากาศไม่หนาวมาก infrastructure ก็จะไม่ได้รองรับส่วนนี้ แต่ว่าถึงตอนนี้ของ North Carolina ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรรุนแรงใช่ไหม
ยังไม่มีค่ะ แบบเย็นเย็นขึ้นสำหรับคนไทยแต่ว่าก็จะไม่หนาวเท่าแบบไปอยู่ทางเหนือ มีโปรแกรมการออกกำลังคืออย่างเช่น Pack Fit แบบเป็นคลาสสอนยกน้ำหนักแบบเหมือนมีเทรนเนอร์มีแบบว่า เอฟ สี่สิบห้า ซึ่งเป็นแบบ Certified Program ที่เสียตังค์เพิ่มเหมือนกัน แต่ว่าจะมีเทรนเนอร์คอยแบบกำกับเราเวลาออกกำลังเหมือนแบบเป็น motivation ให้เราไปตาม station ต่างๆ แล้วนอกนั้นก็จะมีแบบ Group Fitness Class ซึ่งเป็นคลาสฟรี อย่างเช่นแบบ Zumba Dance Cardio Dance Kickboxing Body Pump อะไรแบบเนี้ย
ก็ที่นี่มันมี opportunities ในการทำ research ยังไงบ้างไหมแบบปกติจะมี lab ให้เราไปสมัครหรือว่าเราจะต้อง reach out หา professor โดยตรงเลย
ก็จริงๆที่นี่จะมีหน่วยหน่วยงานกลางของ undergrad ชื่อว่า Office of Undergrad Research หรือว่า O U R บนเว็บไซต์เขาจะมีแบบว่า ทั้งตัว opportunity ที่ apply ผ่านตัว O U R เอง หรือว่าวิธีเอ่อคำแนะนำแบบ step หนึ่ง สอง สาม สี่ ในการ reach out หาอาจารย์ในคณะที่เราอยากจะไปทำ research ด้วย อย่างตัวเราเองก็คือ reach out หา professor ในคณะเลย รู้สึกว่า opportunity หาไม่ยากนะ เพราะเขาส่งเสริมการ research อยู่
อืมอย่าง research ตอนนี้ที่ขิงทำอยู่เป็นเกี่ยวกับอะไรนะ
ของเราเป็นสายแบบเกษตรหรือว่า วิศวะแบบชีวภาพ ก็เคยทำตั้งแต่แบบว่าเริ่มจากการแบบเก็บ sample sample ขี้ขี้ไก่ sample compost sample แบบว่า gas emission จาก swine manure หรือว่าขี้หมูอย่างเงี้ยในแบบเอ่อโรงงานผลิตหมู พวก wet lab ก็มีบ้าง เช่นแบบว่า ไปทำแบบ compositional analysis ของ biomass เป็นต้น ก็คืออยู่ที่เราเลยว่าเราทำงานแบบไหนแล้วเราเจออาจารย์ที่แบบ ตอบโจทย์กับเราไหม แล้วก็จะมีแบบพวกเอ่อ undergrad research symposium ทุกๆ ทุกเทอมที่เราสามารถไป present งานของเราได้
อืมก็ถือว่ามีโอกาสในการทำ research ทั้งตั้งแต่step แบบเป็นคนลงมือทำ fieldwork เองเลยในการไปเก็บ sample จนถึงขั้นได้มีโอกาสเข้า lab แล้วก็ทำการวิเคราะห์ต่อแล้วก็present ผลงานของเรา
ใช่ ก็มันจะแบ่งเป็น undergrad research assistant กับเอ่อ undergrad researcher ถ้าเป็น assistant ก็คือเราเหมือนไปจอยเป็นเหมือนเอ่อ employee ด้วย คือได้รับเงินเงินค่าจ้างด้วย ในการแบบไปช่วยงานวิจัยของพี่ master หรือ P H D หรือว่าอาจารย์เอง ถ้าเป็น undergrad researcher ก็คือเราเขียน proposal เอง แล้วก็ submit ไป ถ้าผ่านแล้วได้ grant มาก็คือเอามาทำแล้วก็อาจจะมีการเขียน paper ส่งหรือว่า present ตามข้อกำหนดของ grant นั้นๆ
อืมซึ่งทั้งสอง roles นี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะ เพราะแบบถ้าสมมติว่าเราไม่รู้เราจะทำโปรเจกต์อะไรก็อาจจะเริ่มจากการเป็น research assistant ก่อนเพื่อเก็บประสบการณ์จาก professor หรือ P H D student แต่ถ้าเรามีไอเดียของตัวเองแล้วอยากมี ownership ของตัวเองก็จะได้ทำเป็น undergrad researcher ของเราเองเลย อันนี้เราก็ได้เดินจาก main campus มาผ่านตัว expression tunnel แล้วก็มาที่ North Campus ที่มีห้องสมุดกันละ
มี Maker Space ซึ่งเป็นที่ที่แบบคุณสามารถ apply for certificate แล้วก็แบบไปใช้แบบว่า machine shop แบบเย็บผ้าทำ ทรี ดี printing อะไรแบบนี้ก็สามารถไปใช้ได้ Living and Learning Village นะมันคือแบบแบบแบ่งที่เอ่อที่อยู่ตามความสนใจเช่นแบบเราเคยอยู่ Eco Village ซึ่งเคยเป็นของตึกนี้แต่ว่าตอนนี้ย้ายไปตรงนู้นแล้วก็คือเขาจะมีแบบ course require แบบเล็กๆหนึ่งเครดิตให้เรียนเกี่ยวกับแบบเอ่อ sustainability เพราะว่าเราอยู่ Eco Village เอ่อแล้วก็มีกิจกรรมแบบจัดทุกอาทิตย์อะไรแบบนี้ในในหอพัก แต่ว่ามันก็จะมีแบบ Art Village มีเอ่อ Global Village
แล้วอยากรู้ว่าที่นี่มีชมรมอะไรให้เราสามารถไปเข้าร่วมได้ไหมอย่างแบบถ้าสมมติขิงสนแนวด้านเกษตรด้านสิ่งแวดล้อมเขามีชมรมแนวนี้ให้ไปเข้าร่วมไหม
มีจริงๆแบบมีทุกด้านเลย <laughs> เปิดเทอมทุกเทอมมันจะมี Student Involvement Fair แล้วก็มันจะมีเว็บไซต์ชื่อว่า Get Involved ซึ่งเป็นที่ที่ register คลับทุกประเภทในมหาลัยคลับก็มีหลากหลายมากตั้งแต่พวกที่แบบว่าเป็นแบบว่า commitment active commitment คืออย่างเช่นเราเคยเข้าคลับ Cybridge เป็นคลับที่คิดและการดีไซน์เอ่อ experimental kits เรื่องเกี่ยวกับพลังงานทางเลือก renewable energies แล้วก็สร้าง lesson plan เพื่อใช้กับเหมือน collaborate กับมหาลัยที่แอฟริกา
ว้าว
อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบว่าคลับที่ heavily associated with เอ่อ engineering department เพราะว่าอาจารย์คนที่เป็น advisor เขาเป็นคนแบบว่าสร้าง connection กับมหาลัยที่นู่น ก็จะเป็นสไตล์หนึ่งหรือว่าคลับที่อาจจะเบาๆหน่อยที่เราเคยเข้าก็อาจจะมีแบบ zero waste book pack ก็เป็นคลับที่เหมือนรณรงค์แบบว่าให้ความรู้เกี่ยวกับเอ่อการลดขยะหรือการรีไซเคิลบน campus แล้วก็อาจจะมีแคมเปญมีอีเวนท์ที่แบบเราไปทำในจุดต่างๆ เช่น สร้าง tissue paper compost bin อะแบบว่ากระดาษที่เราใช้เช็ดหน้าอะไรในห้องน้ำจริงๆแล้วเราถ้าเราแยกจากพลาสติก เราจะสามารถเอาไปทำปุ๋ยได้ เขาก็เลยเอาถังขยะมาติดตั้งในในหอที่นักเรียนอยู่ เพื่อเป็นการลดขยะที่ลงไปสู่landfill
วันนี้ก็ขอบคุณขิงมากเลยที่มาพาทัวร์ North Carolina State University ถ้าน้องๆ คนไหนที่มีคำถามและสนใจสมัครเข้ามหาลัยนี้สามารถไปติดต่อขิงได้ที่ช่องทางไหนไหม
เอ่อ ไอ จี ก็ได้ค่ะพิกกี้ขิงค่ะ
ขึ้น ไอ จี มาตรงนี้พิกกี้ขิงนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่มาดูมาจนจบ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามพวกเราสองคนโดย comment เข้ามาข้างล่างได้เลย หรือติดต่อทาง ไอ จี พวกเราสองคนตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย